อยากให้สอนไหมครับ
อยากครับแต่คราวนี้ค่อยได้ลง
ไม่ค่อยได้ลงคลิปปกติได้ทำคอนเทนต์บ้างไหมครับ
ผมมี ไม่ค่อยได้ทำเลยครับ
โอเคถ้าไม่ค่อย
คิด ผมคิดไม่ค่อยออกแต่
ไม่ต้องคิดอะไรเลยพี่อยู่ร้านนี้นะครับสมมติพี่จะขายพี่โชว์อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถ่ายแล้วก็พี่จะถ่ายว่าเป็นเสื้อไซส์ไหน
ครับ ครับ
พี่จะถ่ายว่าทรงไหนพี่อาจจะพากได้
ครับ
เหมือนพี่ขายของปกติแต่นี่มันเป็นการทำคลิปวิดีโอแค่โชว์แค่เนี้ยแล้วพี่ปักตะกร้าสินค้าไว้
อืม
seller เอาไว้ลงสินค้า
ครับ
seller มีหน้าที่ลงสินค้า
ครับ
แล้วก็มาลิงก์กับช่อง TikTok TikTok จะเป็นตัวโปรโมทคลิปวิดีโอ
อืม
นี่ครับเวลาอัดคลิปวิดีโอนะกดตัวบวกนี้นะครับเคยถ่ายไหมไม่เคยใช่ไหมตรงนี้
ยังครับ
โอเค
แต่ก็อยากจะทำอยู่แต่คือ ยังไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
นี่เวลากดก็คือกดกล้อง
ครับ
กดตรงนี้กดถ่าย
อืม
นะครับพี่จะโชว์อย่างนี้อันนี้คือกดหยุด
ครับ
แต่ถ้าพี่อยากอัดต่อพี่ก็กดอัดต่อ
ครับครับ
แค่นี้
อืม
แต่ถ้าพี่อยากพากเสียงนะครับ
ครับ
ตรงนี้มันมีเสียงเห็นไหม
อืมครับ
พากเสียงกดอัดตรงนี้
ครับเอาหมวดนี้ไม่เคย
นี่คือเนี่ยนี่คืออัดเสียง
ดูเลย ครับ
เสื้อตัวนี้เป็นลายสีน้ำตาลขาวก็กดอัดเสียงแล้วก็กดหยุดแค่นี้เอง
ครับ
ทีเนี้ยพี่ลงตะกร้าสินค้าตรงนี้
อืมเพิ่มลิงก์
จะมีคำว่าเพิ่มลิงก์
ครับ
กดเพิ่มลิงก์จะมีคำว่าสินค้า
ครับ
ที่กดเพิ่มสินค้านะครับอันนี้กดสินค้า
อืม
ที่ถูกกดเพิ่มเข้าไป
ครับ
อันนี้คือสินค้าเข้าไปอยู่ในคลิปนี้ละ
อืมโอเค
ชนะแต่ว่าสินค้ากับคลิปวิดีโอต้องตรงกันนะเวลาพี่ก็ใส่แคปชั่นแล้วก็ติดแฮชแท็กร้านพี่ไว้ร้านพี่ชื่ออะไรครับ
ได้ครับ ริปเชิ้ตครับผม
Rich Shirt พี่ก็ใส่แฮชแท็ก
เชิ้ตครับ
seller เอาไว้ลงสินค้า
ครับ
seller มีหน้าที่ลงสินค้า
ครับ
แล้วก็มาลิงก์กับช่อง TikTok TikTok จะเป็นตัวโปรโมทคลิปวิดีโอ
ก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่ว่าเออจะลุยตลาด TikTok กันก็แบบ ก็ยังมองว่าเออไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปกันตามห้างอะไรเงี้ยแบบ
พี่ไม่ต้องไปตรง
เออ
พี่เอาตรงนี้แหละเพราะว่าสดๆเพราะว่าเราอยู่ตลาดเลียบด่วนใครอยากมาก็มาตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าจะซื้อออนไลน์ก็ซื้อได้
สดๆนะ
Rip Shirt นี่ Rip Shirt
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ปังๆนะพี่
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่เปิดร้านค้าในตลาดเลียบด่วนนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำ TikTok Seller นะครับไม่ได้ทำ TikTok Shop ผมว่ามันเป็นโอกาสที่เราสามารถขายของได้นะครับสำหรับร้านใครที่อยากขายของใน TikTok Shop แล้วลองคอมเมนต์มาถ้าอยู่ใกล้บ้านผมนะผมจะไปหาแล้วไปสอนถึงที่เลย